พี่หมิวบุ๋นตีไม่กัดเลยเนี่ยมันชอบขึ้นตรงนู้นอะ <laughs> เดี๋ยวใน TikTok อะขิงอะขิง
<laughs> แต่วันก่อนมาแล้วไม่กินอาจจะเป็นเพราะว่า มันเพิ่งลอกไปน้ำอาจจะขุ่นเนี่ยไม่รู้ปลาอะไรฮะ
เลยจะมี
อยู่ ใหญ่ป่ะ ปลาอะไรวะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ ฮึบ
อุ้ย
สวยงามตัวนี้สวยงาม
บอกแล้วมันมีตัวตามกาด
ถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้ตัวนะบอกเลย วิทย์
ยังไม่ช่วยยกอีก
<laughs> ไม่ชอบนานๆจะเห็นแบบพลุงพลังดี จะไปกางเต็นท์ที่ไหนกัน
แคมปิ้งครับวันนี้
<laughs> โอ้ อันนี้คืออะไรล่ม
แล้วค่ะสอง
อันเดียวก็พอไม่ต้องไปสองหรอกมั้ง
เอาเลย เอาสองอันเลย
อ่ะสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เล่นออกมา
วันนี้หมายนี่ลอกคลองขึ้นมาใหม่คลองหรือบ่อไม่รู้นะ
คลองค่ะคลอง
ลอกขึ้นมาใหม่นะครับแล้วมันมีปลาขึ้นแต่พื้นด้านล่างเนี่ยเราบอกตามตรงเลยเคยมาตกและแห้วนะครับพื้นด้านล่างเนี่ยเคยมาตีเหยื่อปลอมโอ้โหพวกหญ้าเน่าผักตบเน่าเยอะมากวันนี้ก็เลยเตรียมมาให้หมดเลยแต่รถมันเข้าไม่ได้ไงก็ต้องจอดไว้แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ
ถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้ปลาเคืองจัดอะบอกเลย
ไป
ไป
โดนต้ม นี่ครับซูมรอเลยครับเดี๋ยวมันต้องขึ้นครับมันขึ้นถี่มากที่นี่แต่วันก่อนมาแล้วไม่กินอาจจะเป็นเพราะว่า มันเพิ่งลอกไปน้ำอาจจะขุ่นเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไรฮะ
เลยจะมีไฟด้วย
เราก็เลยเตรียมมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตีเหยื่อปลอม ตกแบบ ทุ่นปลาจีน นะครับเพราะว่าเนี่ย
อุ้ย
ใหญ่ด้วยหมิว อันนี้เป็นเหยื่อนวดครับ เหยื่อไม่นวดก็มี เหยื่อปลอมก็มีครับครบเลยวันนี้
เดี๋ยวต้องให้ใช้ แผนสุดท้ายนะ
แห
ใช่
มีไหม
นี่ที่บ้านแคนดี้
บ้านอยู่ไหน ใกล้ๆเลยครับ ไหนใกล้บ้าน เกี่ยวหูไว้บุญ ตีลงหัวเลย
เฮ้ยแต่เหมือนวันน้ำวันนี้จะดีกว่าวันนั้นอะ
ใส่ไหม
เลยดีกว่าใช่ไหม
ระหว่างรอปลากินนะครับก็ลองตีเหยื่อปลอมดูฮะ ปลาช่อนจิกดีมากเลย
หัวน้ำนี้ต้องใช้สีเหลือง โอ้โห
ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาช่อนนะดิ
เรือใหญ่ปะ
แต่ไม่ใหญ่ตัวนี้ไม่ใหญ่4-5 ขีด
เบรกหวานได้ปะ โอ้โหว่าแล้ว
สากัดแล้ว
เมื่อกี้เบรกออกเลย
โอ้โห
กัดข้างหน้าเหรอ
ชากไปเลยตั้ม
เลอ ก็ยังหวานอยู่นะ มาแล้วครับหลังจากที่ไปทำธุรกิจส่วนตัว สุดไหม โล่งเลย <laughs>
โดน
โดน กระโดดมาเลยกระโดดกระโดดไอ้โอ้โห หมิวบอกถือว่าสุดยอดมากนะได้ปลาบ่อนี้จะบอกว่าบุญน่ะวันเนี้ยกัดดีมาก คือบางครั้งเนี่ย
เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมบอกผมที่ผมขยับอะพี่เห็นปะผมเห็นมันจิ๊บ
อ๋อตัวนี้เลยปะ
ผม ตัวนี้เลยผมก็เลย
จำหน้ามันได้นะ
พอมาใกล้ๆผมปึ๊ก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 กัดตับ
กัดตับ
หวานเจี๊ยบ
คนได้ปลามันพูดแล้วมันอะไรก็ดูดีหมดอ่ะ
ไม่ผมปุ่นตีไม่กัดเลยเนี่ยมันชอบขึ้นตรงนู้นอะ <laughs> ในติ๊กต็อกอะขิงอะขิงไม่ขิงครับเราไม่ขิง
<laughs>
เราตกด้วยกันฮะ โอ้11 1วันนั้นเจ็บจุกจุกเลย
จำไม่ได้นานแล้ว
เฮ้ยนั้นมัน
เรา
ละบุญคนก้อนื
อดีตค ออดีต
ใช่ใช่
เราอยู่กับปัจจุบัน
เรายึดติดกับปัจจุบัน
อันนี้หมิวเดินเท็กซัสนะครับ
อุ้ยฟองฟอดเลย
หมิวลงหางหนอนดีกว่า หมิวกลางน้ำเลยกลางน้ำเลยกอไวเลย กอบนผิวน้ำอ่ะ
บางปะกงน้ำลงขึ้นลงลง
ไฟพะวงลงอุ้ยโดน
โดน
โอ้โห โอ้โห เริ่มจับจุดได้
ไม้ที่สองหลังจากปลดปลา
เออเฮ้อ เอาละ <laughs> หมิวบอกเกินไปนะ เริ่มจับจุดได้แล้วฮะอันนี้เซ็ตเบรกแน่นขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
มันก็เลยแบบ
หลุดยากนิดหน่อย
นะ รุ่นเดียวกันเลยไหมเนี่ย
น่าจะใช่ครับ
แต่ที่เห็นที่มันกินๆมันใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่กว่านี้ไอตัวแรกที่การผมที่กระโดดอ่ะนั่นนะเกือบโล
ล่าบอสให้ได้ครับวันนี้ก็ดีจะเต็มสีแดง
สีแดง
อันนี้เผลอๆเป็นตัวต้นแบบด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ยอด
ตอนนี้คือไม่มีใครสนหน้าดินแล้วฮะตีทุ่นปลาจีนไว้2คันนะครับตรงนี้1จุดตรงนู้น1จุดนะครับก็ไม่สนนะฮะแล้วก็ตะกร้อวิปนินก็ไม่สนนะครับตีเหยื่อปลอมกันดีกว่าครับปลาเนื้อดีครับปลาช่อน
มันครับมันครับ
มีหลายคนคอมเมนต์นะครับตีก็ดีตียังไงให้ปลากัดนะครับควรกอเร็วหรือกอช้านะฮะ สังเกตวันนี้ครับกอเร็วมากทำไมกอเร็วบุญ
ปลามันอยู่กลางน้ำกับผิวน้ำครับมันขึ้น
น้ำลึกไหมตรงนี้
ไม่ลึกประมาณเมตรหน่อย
ไม่เอาประมาณลงไปดูดีกว่าไป
ไม่เอา ได้ปลาแล้ว
คือแต่ละหมายเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆครับบางหมายก็ต้องกอช้าน้ำลึกหน่อยนะครับปลาอยู่ด้านล่างก็ต้องกอช้ามากับหน้าดินอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
บางหมายก็ต้องกอเร็วดังนั้นคำถามที่ว่ากอเร็วหรือกอช้าดี
แต่
ได้หมดครับ
แล้วแต่สภาพหมายครับ
ต้องลองทุกแบบแล้วปลาตัวแรกได้แบบไหนลองแบบนั้นเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
อยู่ ใหญ่ป่ะ ปลาอะไรวะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ ฮึบ
อุ้ย
สวยงามตัวนี้สวยงาม
บอกแล้วมันมีตัวตามกาด
จับจุดได้
นี่เบื้องนี้ทุกคนว่าก่อนนะ ตัวสวยกว่าเนี่ยสำแขน เบื้องนี้เหนือทางนะจ๊ะเหนือทาง ก็ดีจะเต็ม
นี
สี่แดงอู้ นี่
โอเค ยังไงเนี่ยโอ้โหนี่ก็เดินอยู่เรื่อยเลยเดี๋ยวก็ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ไปเตรียมอุปกรณ์
โอ้โหให้มันแบกแล้วแหละพี่
โอ้ยมันต้องแบกอยู่แล้วอ่ะเราตกมา2 วันแล้วเนี่ย
หนูใช้พลังงานหมดไปแล้วพี่
ใช้พลังงานกับการอะไร เบ่ง
นี่ใช่ไหมถ้านี่ถอดมาได้10,000 พระบาท 10,000 พระบาทธันวามกรา
ทำไม
มกราก็ต้องได้รางวัล challenge อีก10,000เกิดเดี๋ยวตีปลาอีก
คือหลังจากนี้เงินมันจะเข้าแล้ว
ไหลมาเทมา
ไหนมือลอกไหม เขาว่ามือลอกจะรับทรัพย์
ยัง มือแตกด้านด้วย
<laughs> ด้านด้วย
ยังไม่ลอกเลย
นิ้วก็ด้านนะฮะปลดปลาเยอะไปหน่อย
ดูข้อแตกหมดแล้วอะ
เฮ้ยแต่วันนี้ไม่ได้ปลดปลาเลยอะบุญ โอ้โห
พอเราล้มอะ
<laughs>
ปากเหยียบหลังด้วยปวด
ล้มแล้วไม่ลุกเลยครับ ล้มแล้วนอนนิ่งเลย ก็วันนี้นะครับเราก็ตกปลากันมา โอ้กี่ชั่วโมงอะหลายชั่วโมงกันนะ ก็ ไม่กัดแล้วครับ
ใช่
คือปลามันน่าจะลงลึกแล้ว
แดดเปรี้ยง
ใช่
ในช่วงเวลาอากาศหนาวๆลมแรงๆเงี้ยอย่าไปฝืนใช้เหยื่อผิวน้ำนะครับ
ใช่ครับ
ให้ลองใต้น้ำนี่แหละพวกกระดีจัดเต็มเหยื่อยางนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็แต่มันก็แล้วแต่คนแหละบางคนใช้ไม่เป็นบางคนมันดื้อมันรู้ว่ากดปลายคันแล้วเหยื่อมันติดมันก็กดอยู่นั่นแหละมันไม่ยก
กอช้าเหยื่อติด
มัน
ก็กอช้าไง
ก็ก่อช้าน่ะมันติด
คือ
บอกแล้วว่าให้กอเร็ว
ไม่มีหู ไม่มีหูไม่ฟัง
เด็ก เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
มีก็ตึง
เด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
หักเงินครับ
โอ้โห
หักเงินอย่างเดียวมันถึงจะสลด
ไม่ได้หรือช็อตอยู่ห้ามหัก
พอ
เอาโอเคก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้เราใช้
ก็ดีจะเต็ม
จะดีจะเต็มค่ะ
เอ้าใช้เหมือนกันเหรอ
ใช่เหมือนกัน
<laughs> อะไรนึกว่าไปใช้ค่ายอื่นทำไมไม่ได้เหรอ โอเคไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
3-0ครับตุงกระตะข่าย
นับแต้มรอเลย